สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เช้าวันนี้นะคะ อาการเจ้าอ้วนเขาก็มีไข้ลดลงนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็กินอาหารเปียกไปหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะเจ้าอ้วนเขาก็มานอน ชมวิวข้างนอกบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยแม่ก็จะต้องพาไปหาคุณหมออีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์นี้คุณหมอเขาจะปิดคลินิกยาวเลย ยังไงแม่ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน พาเจ้าอ้วนไปให้คุณหมอดูอีกรอบนึงนะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนเด็กๆที่เหลือนี่นะคะ เมื่อเช้านี้แม่ก็ไปซื้อปลาซาบะมาต้ม ซื้อปลาทูอะไรอย่างนี้นะคะ มาขยำข้าวให้เด็กๆกิน เพราะว่าตอนนี้เด็กๆก็เหลือแต่อาหารเม็ดนะคะ อาหารเปียกเด็กๆก็หมดแล้ว ช่วงนี้แม่ก็ไม่มีงานจ้างเลย แม่ก็เลยต้องประหยัดนะคะ ค่ะ ช่วงสงกรานต์ช่วงเทศกาลไม่มีงานเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขยำกินกันไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้วันใหม่เขาก็วันใหม่นี้เขาแข็งแรงมากนะคะ เขานอนในอุโมงค์เนี่ยดูสิคะ พอตกสายๆมาเนี่ยเขากินอิ่มกันอะไรกันแล้ว เขาก็มานอนเล่นในอุโมงค์กันนะคะ วันใหม่เนี่ยตั้งแต่เล็กๆมาเนี่ย เขาขี้โรคตอนเล็กๆที่แม่เอามาใหม่ๆเลยนะคะ แต่พอตอนหลังพอเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาแข็งแรงมาก ซนปีนป่ายทุกอย่าง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ พารวย พารวยนอนสบายใจเลยค่ะ พารวยก็เป็นพ่อเจ้าอ้วนนะคะ พารวยเขานอนสบายใจ พารวยเนี่ยนอกจากขาหลังเขาจะเดินที่ว่าไม่ถนัดเดินกระเพกกระเพกเพราะว่าเป็นตั้งแต่เกิดเนี่ยนะคะ นอกนั้นเขาก็ไม่เคยเจ็บป่วยเลยนะคะ พารวยเนี่ยสามขวบแล้วก็ไม่เคยเข้าไปหาพบคุณหมอเลยสักครั้งเดียวนะคะ ไม่เคยพาไปแบบว่าเจ็บป่วยอะไรเลย นอกจากไปฉีดวัคซีนกับไปทำหมันนะคะ นอกนั้นเขาก็ไม่เคยป่วยเลย พารวยนี่แข็งแรงนะคะ ค่ะ นำโชคนี่แม่ก็ได้เอาถุงน้ำร้อนนะคะ มาประคบตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อเป็นก้อนนะคะ ตรงที่หมอฉีดยาไว้
รวย
ตอนนี้ก็เล็กลงแล้วนะคะ ตรงก้อนๆเดี๋ยวแม่ก็จะเอามานาบอีกนะคะ นี่พารวยนอนสบายใจเลย พารวยนี่แม่ก็ไม่หนักใจเลย เพราะเขาไม่เคยป่วยเลยนะคะ เด็กๆ เห็นเด็กๆสบายใจกันอย่างนี้แข็งแรงกันอย่างนี้แม่ก็สบายใจนะคะ ส่วนเจ้าอ้วนเนี่ยแม่ก็ใจไม่ค่อยดี เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย คลินิกคุณหมอเขาเปิด6 โมงเนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาเขาไปอีกนะคะ เพราะว่าแม่ก็กลัวว่าเดี๋ยวไข้เขาไม่ลดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวคลินิกคุณหมอเขาปิดยาวเลย เดี๋ยวลูกจะแย่นะคะ แม่จะรีบพาไปตอน6 โมง ค่ะ เมตตาเด็กๆด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ